สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายมาซารู เรเบรู เดโซซาในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสเป็นสมัยที่2ในวันที่ 9 มีนาคม 2564 ความว่า พณท่านนายมาซารู เรเบลู เดโซซาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสกรุงลิสบอน ในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสเป็นสมัยที่2ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อความสำเร็จและความสุขของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าและความรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวโปรตุเกส ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ใกล้ชิดอันมีประวัติมายาวนานระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองจะส่งเสริมความร่วมมือกันในกิจการด้านต่างๆให้ดำเนินก้าวหน้าต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์พร้อมประกาศนียบัตรกำกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่นายแพทย์ปัญญาหาญพานิชพันธ์แพทย์ซึ่งเสียชีวิตจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือโรคโควิด -19 จากการปฏิบัติหน้าที่เป็นกรณีพิเศษ วันนี้เวลา 10:58 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญเครื่องราชอิสริยาภรณ์พร้อมประกาศนียบัตรกำกับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ไปมอบแก่นายแพทย์ปัญญาหาญพานิชพันธ์แพทย์ซึ่งเสียชีวิตจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือโรคโควิด -19 จากการปฏิบัติหน้าที่ เป็นกรณีพิเศษณห้องรับรองพิเศษศาลากลางจังหวัดมหาสารคามอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามมีนางจิตตินนุชหานพานิชพันธ์ภริยาเป็นผู้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยชั้นมหาวชิรมงกุฎ และเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้นมหาปรมาภรณ์ช้างเผือกที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายแพทย์ปัญญาหาญพานิชพันธ์เป็นแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอุตสาหะเสียสละตลอดระยะเวลา 35 ปีที่รับราชการณโรงพยาบาลมหาสารคาม เมื่อเกษียณอายุราชการแล้วได้เปิดคลินิกรักษาผู้ป่วยโรคทั่วไป ซึ่งนายแพทย์ปัญญาติดเชื้อจากการรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือโควิด -19 เป็นจากรายที่ 2 รายที่ 9 และรายที่ 11 ของจังหวัดมหาสารคาม และเสียชีวิตในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 สิริอายุได้ 65 ปี โอกาสนี้ได้เชิญพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ครอบครัวหาญพานิชพันธ์ให้รับทราบ ทรงชื่นชมยกย่องในความดีของนายแพทย์ปัญญาเนื่องจากเป็นผู้ที่มีความรักในวิชาชีพของตนเองมีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์เมื่อเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่แพทย์อย่างเอาใจใส่และเป็นบุคลากรทางการแพทย์คนแรกที่เสียชีวิตของประเทศไทยจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือโควิด -19 จึงทรงสลดพระราชหฤทัยยิ่งนัก การได้รับพระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและเป็นเกียรติประวัติแก่ครอบครัวหาญพานิชพันธ์อย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ